ความจริงอมตะธรรม อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน เหมือนกันกับประเทศไทยเฮา สมัยอยู่ดีกินดีแต่บ่ทันได้มีสงคราม บุคคลผู้นั้นผู้นี้ต่างประเทศเข้ามา เหมือนจะเป็นมิตรแต่บ่แม่นมาเพื่อหาผลประโยชน์เท่านั้น แต่ว่าเมื่อเวลาเกิดภัยสงครามกันมานะหนีเบิด บ่มีผู้ใดยื่นมือเข้ามาซอย ฉะนั้นไทย ก็ต้องสู้ด้วยลำพังประเทศไทยเอาเอง นั่นแหละจึงบอกว่า อมตะ ธรรมก็คือ ตนเป็นที่พึ่งของตน ประเทศไทยเฮาสิสู้ได้ชนะได้ด้วยความ สามัคคี ในไทยของกันเอง เวลาบ้านเมืองเดือดร้อน ให้เบิ่งตอนนี้ เบิ่งตอนเวลาบ้านเมืองเดือดร้อน มีภัยมีศึกสงคราม คนเฮามันสิแสดง ความเป็นตัวตนแท้ๆออกมา ว่าแต่ของ ว่าคนผู้นั้นสิเป็นคนมีน้ำใจบ่เป็นคนมี หรือเป็นคนเห็นแก่ตัว นะ ก็มันสิแสดงออกมาให้พวกเฮาเห็นตอนนี้แหละ ตอนที่ มีศึกมีภัยมีสงครามมีการรุกรานจาก นอกประเทศอริราชศัตรู <coughs> ถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วเราใครจะช่วยเรา คือ คำว่าชาตินี่หมายถึง เลือดเนื้อ สีแดงนี่ ธงชาติเฮาสีแดง มันบ่แม่นสีประดับงามเด้ คำว่าชาตินี่หุ้มห่อไว้เพราะว่าการเสียสละของ บรรพบุรุษ ทหารหาญ ทุกๆคนที่มีมาแล้ว คือทุกๆคน คนยากคนจนหมู่นี่แหละ สละหลั่งเลือดออกมาทาบทาแผ่นดิน ฉาบทาแผ่นดินไว้ปกป้องแผ่นดินไว้เลยว่าชาติ เพราะอาศัยความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติจึงเกิดกลายเป็นว่า ชาติหมายถึงทหารและประชาชน ทุกหมู่เหล่านั่นแหละ แต่ว่ามันสิ แบ่งแยกออกมาว่าผู้ใดเห็นแก่ตัว ผู้ใดลบหลู่ดูหมิ่นบรรพบุรุษผู้ใดบ่ซอยประเทศชาติ อันนั้นแหละมันสิแสดงความจริงของบุคคลผู้นั้นออกมาว่า เป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด คือพวกไม่ช่วยเหลือประเทศตัวเอง ที่จริงก็คือบ่แม่นประเทศมันนั่นเอง แต่มันมาอาศัยอยู่ในประเทศซื่อๆ นั่นแหละ เวลาเกิดภัยศึกสงครามแม่นบ่ นี่ก็แสดงเห็นว่าพวกเฮา คำว่าชาติและคำว่าศาสนา ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมแห่งความสมัครสมานสามัคคี พุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา รวมอยู่ในภายใต้จิตใจ เป็นจิตใต้สำนึกของทุกๆคนที่ฮู้แล้ว ไทยกับพุทธ พุทธกับไทยคือสิ่งเดียวกัน ไทยแปลว่าอิสระ พุทธก็แปลว่าผู้รู้ ผู้รู้ต้องอิสระ ไทยพุทธ พุทธไทยนี่มาจากที่เดียวกัน นั่นแหละ จะได้เห็นนิสัย อุปนิสัย หรือสันดานของคน ก็เห็นตอนที่บ้านเมืองเกิดศึกสงครามนี่เอง คนที่เป็นไทยพุทธ ก็คือคนที่มีเมตตากรุณา นี่ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีมุทิตา บ่อิจฉาริษยา มีที่วางของจิตพร้อม คืออุเบกขาไปนำ อันนี้ควร อันนี้ไม่ควร บ่แม่นว่าอุเบกขาแบบปล่อยวาง ลักษณะปล่อยปละละเลยเด้ อันนี้ควรทำ ตอนนี้เฮาควรรู้หน้าที่ของตนว่าเราควรสมัครสมานสามัคคีกัน ความสามัคคีสามารถทำได้ทุกอย่าง พังได้ทุกอย่าง เมื่อมีความสมัครสามัคคีแล้ว ทหารและประชาชนทั้งหลายชนะได้ สู้ สู้ไม่ถอย หลวงตาบัวเพิ่นว่า พวกเฮานี่ชนะได้ด้วยความสู้ไม่ถอย สมัครสมานสามัคคีกัน ก็บ่แม่นว่าสิออกหน้าไปรบด้วยกันทั้งหมด ทหารเขาฝึกฝนอาวุธของเขาดีแล้ว เขาก็ออกมีหน้าที่ไปรบ ประชาชนก็มีหน้าที่ส่งเสริมกำลัง มันมีมาตรการในๆแล้วแหละ ประชาชนเป็นผู้ปลูกข้าว เป็นผู้หาอาหาร เลี้ยงสัตว์ อย่างต่างๆ เวลามันเกิดความหิว ความอดอยาก ประชาชนทั้งหลายเหล่านี้ส่งเสริมกำลังด้วยอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ตลอดทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ นี่แหละ เฮาสิเห็นความสมัครสมานสามัคคี ก็เห็นตอนนี้ เฮาสิเห็นคนเห็นแก่ตัว หรือบ่เห็นแก่ตัว ก็เห็นตอนนี้ นี่เป็นเรื่องของประเทศ เรื่องของประเทศ แม่นสิเรื่องของโลกทั้งเบิด ก็เหมือนกัน โลกทั้งเบิด ถ้าอยากให้โลกมีอายุยืนนาน ก็อย่าทำลายโลกด้วยความเห็นแก่ตัว ขุดสินแร่ สร้างอาวุธสงครามเพื่อสิเอาชนะกันต่างๆ นี่ โลกก็ถูกทำลาย เหมือนกันกับคนในโลกทำลายโลก ตอนนี้ย่นลงมาเหลือคนในชาติ กับคนในชาตินี่แหละ สิสร้างชาติให้เจริญ สิสร้างชาติให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีหรืออยู่ได้ ก็อาศัยคนในชาติ สิทำลายชาติก็อาศัยคนที่อาศัยแผ่นดินในชาตินี่แหละ นี่แหละเฮาก็เห็น น้ำจิตน้ำใจหลายอย่างใน ประชาชนทุกๆคนมนุษย์ทุกๆคนในอาศัยคำว่าแผ่นดินไทยอันบรรพบุรุษไทย ได้เอาเลือด เอาชีวิต รักษาแผ่นดินให้พวกเฮาได้อยู่สุขสบาย พวกเฮานี่ถือว่าสุขสบายมากๆเลย นั่นแหละเพราะว่าคนรุ่นก่อนๆ ผู้เขาเจ้าสร้างแผ่นดินไว้ให้พวกเฮา ได้อยู่สุขสบายกันมีหยังก็ช่างพวกเฮาพอมี อาหารยารักษาโรคหรือเครื่องอำนวยความสะดวก ออกมา คือค่อยๆบริจาคกันออกมา เฮาไปโดยลำพังตัวเฮาเองบ่ได้จังซี่ หม้องใดเพิ่นที่มี ได้ทำหน้าที่ส่งต่อ คือหลวงพ่อนี่ก็ส่งต่อ บ่ว่าไผสิบริจาคหยังมาเก็บไว้เก็บไว้ก็เอาไว้ใช้เวลามีภัยตัว เวลาอดอยากเวลามีภัย นี่แหละเป็นศูนย์รวมน้ำใจอย่างหนึ่งคือว่า พุทธศาสนาเป็นศูนย์รวม จิตใจ หลายๆอย่างในการให้ทางออกของชีวิต ให้ทางออกให้ความรู้ นะพระมหากษัตริย์ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจ ไปในทางหมู่เหล่าทัพทั้งหลาย ยิ่งพระมหากษัตริย์เป็นทศพิธราชธรรมอีก นั่นแหละจังว่าคำว่าชาติคำว่าศาสนาคำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย รวมกันแล้วเป็นหนึ่ง รวมกันแล้วเป็นหนึ่ง พวกเขาชนะได้เพราะสู้ไม่ถอย คำว่าสู้ไม่ถอยนี่ต้องประกอบด้วยความสมัครสมานสามัคคีของบุคคลในชาติ ผู้ใดแสดงความเห็นแก่ตัวออกมาเป็นอคติ ออกมาเห็นแก่ตัวออกมาอันนั้นแหละมันบ่แม่น คนที่มีจิตใต้สำนึกเป็นพุทธะ พุทธะกับไทยคือสิ่งเดียวกันไทยแปลว่าอิสระพุทธะก็ต้องรู้โดยอิสระเหมือนกัน และจังว่าพวกเฮา ก็เห็น คนในชาติแต่ละคนแต่ละคนก็สมัครสมานสามัคคี 99% อยู่ เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวที่บ่แม่นไทย ที่คอยด้อยค่าคนทุกข์คนยากที่คอยด้อยค่าหมู่ทหารที่คอยด้อยค่า ต่างๆเวลานี้มันบ่แม่นเวลาสิทะเลาะกัน บ่แม่นเวลาสิมาแสดงว่า ความมันเย่อหยิ่งมานะทิฏฐิใส่กัน บ่แม่นเวลาสิมาเอาชนะกันเพียงความเห็นสร้างแผ่นดินไว้ให้มันสงบซะก่อนจังสู้กันใหม่ นั่นแหละ จังแสดงอวดอ้างว่าเจ้าของเก่งกว่า คนละอย่างกันเด้อ สิมาอวดเก่งอวดดีอิหยังกันยามนี้ ซอยกันสู้ซะก่อนตั๊ว สู้อ้อมฮั้วดีแล้วจั่งมาตีกันอยู่ในฮั้ว มันบ่เป็นหยังเด้ ตีกันอยู่ในฮั้ว ในรั้วของชาตินี่ ประเทศชาติอยู่ดีปกติสุขแล้ว เอ้า อวดเก่งใส่กันบัดนี้ เป็นจั่งซั้น <coughs> อวดเก่งใส่กัน อวดเห็นแก่ตัวใส่กัน มึงสิอวดไปไส มึงสิรวยปานใด มึงสิเก่งปานใด สุดท้ายก็ตายเสมอกันเนาะ แทนที่สละความเห็นแก่ตัว สละตัวเองเพื่อปกป้องประเทศเจ้าของอยู่นั่นแหละ ถึงแม้นใจจะบ่เป็นไทย ลดลง พวกบ่ดีก็เลย คำว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถจึงเป็นอมตะธรรม แม้พระศาสดาทุกพระองค์เกิดมาก็บ่หนีพ้นคำนี้ แสดงธรรมเหมือนกัน นี่เรื่องของประเทศชาติ พวกเฮาสิรอดได้ด้วยความสมัครสมานสามัคคีที่เป็นกำลังแล้วก็สู้ไม่ถอย ถอยบ่ได้นะ เป็นดินมันสร้างใหม่อีกบ่ได้ ต้องรักษาเอาไว้ และนี่คือเรื่องของโลก เรื่องของประเทศ เรื่องของธรรมก็เหมือนกันเด้บัดนี้ บ่ต่างกันเด้ คนในโลกนี้ เบิดทุกประเทศทุกคน ทำลายโลก โลกจึงอายุสั้น คนในแต่ละประเทศ ถ้าบ่มีความสมัครสมานสามัคคีสู้ร่วมกันแล้ว ก็ทำลายประเทศตัวเอง เห็นบ่ เริ่มทำลายระบบต่างๆ เริ่มทำลายความกตัญญูของเจ้าของเอง ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ความกตัญญูต่อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้เพิ่นพาสร้างประเทศ เนี่ย เริ่มทำลายศีลธรรมในตัวเอง นะ บ่มีความสามัคคีภายในใจตัวเอง ทำลายศีลธรรมในตัวเอง นั่นเรื่องของตนบัดนี้ เรื่องเฉพาะตน เรื่องธรรม เน้นย้อนเข้ามาหาตัวเอง เหมือนกันแหละกับพวกเฮา <coughs> เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เฮาก็สิเห็นว่าผู้ใดเป็นผู้มาคอยดูแลสมัครสมานสามัคคีกับพวกเฮา ไผมาให้กำลังใจ ไผมาให้แนวทาง ไผมาส่งเสริมและสนับสนุน เวลาเฮาป่วยเอง คือตัวเฮาป่วยเองจั่งซี้ ไผมาคอยเยี่ยมยาม ไผมาถามข่าว ไผเอาเครื่องสนับสนุน อาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มพวกนี้ มาคอยให้ และนี่คือเรื่องเฉพาะตนเข้ามา แต่เฉพาะตนยิ่งๆ เข้าไปอีก แม้นเฮาสิเจ็บไข้ได้ป่วย ก็บ่มีผู้ใด นี่ เฉพาะเลย มารับเอาความรู้สึกเจ็บปวด ร้อน หนาว ในตัวเฮาเองได้เลย ย่นลงมา เพราะเฮาเห็นสังสารวัฏอันนี้ โลกอันนี้ เป็นกองทุกข์ โลกอันนี้เป็นโลกที่มีตั้งแต่อันตราย มีแต่สารพัดภัยในการเกิด มีแต่ความเบียดเบียน สุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าเฮาบ่หนีพ้นออกจากกรรมของตนเอง สัญญากรรมของตนเอง ถ้าเฮาบ่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง ไผสิยกโตเฮาออกจากกองทุกข์กองเกิด การเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้ บ่มี เหมือนกัน เหมือนประเทศก็เหมือนกัน ไผสิมาซ่อยเฮา ถ้าคนในชาติในประเทศไม่ช่วยเหลือประเทศเรา เราจึงรอด ความเกิดมาเป็นได้ทุกข์ได้ยากได้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยก็เหมือนกัน สุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเอง ต้องช่วยตัวเอง ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติธรรม เราสิไปบ่น ไปจ่ม ทุกข์แบบนั้น ทุกข์แบบนี้ ให้ใครฟัง แล้วใครจะไปรับรู้ในความรู้สึกของเฮาว่าปวดตรงนั้น ร้อนตรงนี้ หนาวตรงนี้ ใจจะขาดแบบนี้แบบนี้ เจ็บปวดหนาวเข้าสู่กระดูกแบบนี้ บ่มีผู้ใดรับความรู้สึกตรงนี้ของเฮาได้เด้อ ฉะนั้น อย่ามาจ่ม อย่ามาบ่น ทุกข์แบบนั้น ทุกข์แบบนี้ สิไปจ่มให้ไผฟัง ในเมื่อตัวเองบ่ฝึกหัดปฏิบัติเอง ตัวเองยังแบกเอาเองอยู่ สิเอาภาระในความรู้สึกของเจ้าของให้ไผได้ นี่เป็นเรื่องเฉพาะเข้ามา เข้ามาแล้ว สุดท้ายแล้วมีไผเจ็บปวดแทนเราก็ไม่ได้ ตายแทนเราก็ไม่ได้ นั่น สุดท้ายแล้วเราต้องตายเอง สิแบกไว้เพื่อไปเกิดใหม่บ่ จั่งว่า สิ่งที่มีความ เว้าเรื่องของโลกว่า สงบแล้วก็เป็นสุขสบายที่สุดก็คือมีทางเดียวคือพระนิพพานเท่านั้น แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้กันไม่ได้ บ่เหมือนกันกับเรื่องโลก บ่เหมือนกันกับเรื่องประเทศ บ่เหมือนกันกับเรื่องฐานะครอบครัวเด้ อาหารบ่มีเฮายังแบ่งปันกันได้ เงินบ่มีเฮาก็ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันได้ เครื่องอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ บ่มีเฮาก็ให้กันได้ แบ่งปันกันได้ แต่ความรู้สึกแบ่งปันกันไม่ได้ มีตั้งแต่บอกเท่านั้น ฉะนั้นจั่งว่า เฮาสิมาจ่มให้ไผฟัง ว่าทุกข์ยาก ว่าลำบาก ว่าเจ็บ ว่าปวด ว่าป่วย ไผสิท่อข้อย ก็แม่น เพราะว่าเจ้า คำว่าข้อย แปลว่าหยัง แปลว่าเป็นทาส ข้อยนี่คือทาส เป็นทาสอารมณ์ เป็นทาสตัณหา ตัวเองยินดีพอใจกับมันเอง ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่แก้ บ่ว่าสิแก้ปัญหาโลก แก้ปัญหาประเทศ แก้ปัญหาครอบครัว ตลอดถึงแก้ปัญหาในตน คนมีธรรมบ่จนตรอกจนมุมเด้อ คนที่เข้าใจความจริง คนที่เข้าถึงพุทธะ รู้ตื่นเบิกบานแบบใด เอาตัวรอดได้ แม้เหตุการณ์คับขันใดๆทั้งสิ้น ได้ทั้งนั้น แล้วก็มีหนทางเดียวที่เฮาสิพ้นออกจากทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิด แก่ เจ็บ ตาย คือการปฏิบัติธรรมตามคำสอนเพิ่นเท่านั้นแหละ นอกนั้นบ่มีทาง เข้าใจบ่ล่ะ เวลาสุดท้ายมาแล้ว เวลาเฮาเจ็บปวดคักๆ ใจสิขาดคักๆ บ่มีผู้ใดมารับรู้แห่งความรู้สึกของเฮาเด้ หนาวเหน็บเข้ากระดูก ปวดแสบรุดดังว่าเนื้อกับกระดูกฉีกออกจากกัน หรือสิแตกออกจากกันนี่ คนเคยตายรู้จักดี สิ่งนี้ ไปเอิ้นหาผู้ใด ไปเรียกร้องผู้ใด เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ บ่มีผู้ใดรับความรู้สึกนี้ได้ ตัวเองรับเอง เจ็บเอง ปวดเอง ตายเองเด้ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็บ่มีผู้ใดปฏิบัติให้ไผได้อีก นั่นแหละจั่งว่าให้พวกเฮาปฏิบัติตามที่เพิ่นสอน พระศาสดาของพวกเฮาก็คือว่า อักขาตาโร ตถาคโต แม้เราตถาคตนี่ก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น ส่วนการเดินทางลงมือกระทำพวกเธอทั้งหลาย จงกระทำด้วยตัวของตัวเองเถิด นี่คำว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ จึงเป็นอมตะธรรม สุดท้ายแล้วบ่มีผู้ใดตายแทนเฮา เจ็บปวดแทนเฮาเด้อ ถ้าอยากจะพ้นก็ต้องเอาตนนั้นแหละออกมาฝึกหัดปฏิบัติ นั่นละ พอ